นนท์มาแล้วครับ วันนี้พามาชมยอดฝีมือรุ่นใหญ่ปะทะเดือดกันครับผมที่สงขลาครับจิรนคร
เก๋า สุดยอดครับลูกนี้โอ้โห ครูพัฒน์รับได้นะครับ เอาละครับ นี่แหละครับใช้ทั้งทักษะนะครับ ไปครูพัฒน์เป็นคนเสิร์ฟนะครับ เฮ้ย
พี่พัดและพี่ไฝมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยอาศัยกีฬาปิงปองเป็นประจำที่สนามกีฬาจิรนครครับผมเพื่อความแข็งแรงของร่างกายครับ
โอ้ยไฟ ไปเสิร์ฟนะครับ เฮ้ย ขึ้นดีขึ้นดี ขึ้นดี ครับ เอา ต้องปรับเทคนิคนิดนึงนะครับมวยเข้าทาง เฮ้ย
ทิ้งไปก่อนเลย
อ๋อเสบียงเหลือเสบียงเหลือว่าแล้วฟัดเลย
ผมไม่มาไม่ทัน เร็วคุณมา
เออ โอ้ โอ้ย ขึ้นดีไว้พี่ไผ่ ขึ้นดีครับ นี่ เอาเว้ย เอาละครับ แหมติ๋วสีมากเลยตื่นเต้นมากเลย อะไรดิ เอาละครับ ฝีมือกับความเก๋า ติดไม่ลงนะครับกลับมาเสมอกันที่ 11 เท่า เอาเว้ย